นิเทศติดตามความพร้อมและการจัดการเรียน การสอนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านเนินสะอาด วันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศน.กัญจนามีสิริศึกษานิเทศลงพื้นที่นิเทศติดตามความพร้อม และการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านเนินสะอาดมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน โดยมีผู้บริหารโรงเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน รับการนิเทศติดตาม ความพร้อมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวันเปิดเรียนภาคเรียน โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมด้านการบริหารจัดการด้านการเรียนการสอนและเตรียมความพร้อม ด้านสื่อการสอนได้ดีมากห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนขอขอบคุณ คุณครูทุกท่านค่ะ จุดเด่นคือบริเวณโรงเรียนสะอาดร่มรื่นผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษามีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการเรียน การสอนให้มีคุณภาพ บรรลุตามเป้าประสงค์โดยเน้นเทคโนโลยี